สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับการ review DX Zeztz Driver 4 Form Change Set เป็นอีกคลิปนะครับที่ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆนะที่จะได้มาแกะกล่องของเล่นใหม่นะครับกับ Kamen Rider ตัวใหม่ล่าสุดของเรานะก็คือ Kamen Rider Zeztz นั่นเองนะครับคือผมเนี่ยยังไม่ได้ดู Kamen Rider Zeztz สักตอนหนึ่งนะครับผมแต่ว่าทนกระแสในทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ไม่ไหวนะคือ review กันลืมล่ำแล้วก็มีโอกาสกดเข้าไปดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยลูกเล่นมันก็น่าสนใจดีนะครับก็เลยโอเคงั้นจัดมากับเป็นชุดกลางนะครับผมจริงๆมันจะมีเซต starter เป็นเซตเล็กอะสำหรับคนที่แบบเก็บร่างเดียวอะไรเงี้ยก็คือเข็มขัด1เส้นแล้วก็แคปเซมร่างหลัก1ชิ้นนะครับผมแล้วก็เซตใหญ่เนี่ยก็คือหน้าตอนนี้แหละแต่จะมีอาวุธมาด้วยนะแต่นั่นนะผมยังไม่เห็นในไทยนะครับอาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่งให้ตัวแทนเขานำเข้ามาหรือมีใครหิ้วเข้ามาขายนะครับผมใครรอเซตใหญ่อยู่ก็รอต่อไปอีกนิดนึงนะส่วนเซตนี้เป็นเซตกลางนะครับก็จะมีเข็มขัด1เส้นนะครับแล้วก็แคปเซมของร่างหลัก4ร่างนะครับผมโดยที่ผมเข้าใจว่านะอันเนี้ยเป็นล็อตแรกนะครับเขาก็จะแถมแคมเปญมาให้ด้วยเป็นตรงนี้นะปั๊บเดี๋ยวให้ดูนี่นะครับ ตรงนี้ เป็นตัวโกจิโซนะครับของ Kamen Rider Zeztz นะเดี๋ยวไปลองฟังเสียงกันว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็ตัวแคปเซมของกาบุนะครับข้างในเนี่ยเป็น Popping Gummy นะครับผมเดี๋ยวค่อยมาดูนี่นะครับหน้ากล่องสวยงามนะครับมีชื่ออยู่ตรงนี้นะ DX Zeztz Driver 4 Form Change Set นะครับไม่ได้อ่านภาษาญี่ปุ่นออกนะมันมีภาษาอังกฤษเขียนอยู่ <laughs> อ่ะโลโก้ของ Kamen Rider Zeztz นะครับจาก bandai เนาะ ด้านบนกล่องมีอะไรไหมนี่ครับก็จะเขียนว่า Kamen Rider Zeztz Zeztz Driver นะด้านข้าง พับ โอ้ด้านนี้ดูดีนะครับผมขึ้นหน่อย ก็จะเป็นสีฟอร์มของเขานะสีน้ำเงินเนี่ยจะชื่อว่า Technolom Steam นะครับ สีเขียวจะเป็น Extreme Recovery นะครับ ส่วน สีแดงร่างหลักของเราเป็น Physicam Impact นะส่วนสีม่วงเป็น Paradigm ใช่ป่ะ Paradigm <laughs> ถ้าอ่านผิดขออภัยนะ Paradigm Impact เอ้ย Paradigm Wonder นะครับผมถ้าผิดขออภัยนะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็น Kamen Rider Zeztz Zeztz Driver เฉยๆ ด้านหลังครับเป็นการเล่นคร่าวๆนะ นี่ให้ดูขั้น 1 ก็จะเป็นการแปลงร่างเนาะขั้น 2 ก็เป็นการใช้ท่าไม้ตาย 3 ก็ท่าไม้ตาย 4 นี่คืออะไรไม่รู้ เดี๋ยวไปแปลทีหลัง 5 6 7 เป็นการแปลงร่างเป็น rider ร่างอื่นๆนะครับ ตรงนี้จะมีบอกว่าในกล่องให้อะไรมาบ้างนะ นี่นะครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นคู่มือ manual สี PDF นั่นเอง ด้านล่างก็เป็นข้อมูลของตัวนี้นะครับ เป็นใช้ถ่านเป็น 3A 3 ก้อนนะครับ โอเค กล่องมีประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไป unbox กัน มาเริ่มกันที่ gimmick item ของเรื่องนี้นะครับ นั่นก็คือแคปเซมนั่นเองนะครับผม ก็มีอะไรบ้าง อันนี้เป็น Mighty Capsem Dragon Capsem Pegasus Capsem แล้วก็ Titan Capsem นะครับผม ไม่ใช่ <laughs> ผมว่าใครๆก็คิดเนาะ โอเค ก็จะมีอยู่ 4 ลูกนะครับ ในเซตนี้นะครับ ก็จะมีตัว Impact Capsem Steam Capsem อันนี้เป็น Recovery Capsem แล้วก็เป็น Wonder Capsem นะครับ มาดูกันไปทีละลูกเนาะ Impact นะครับ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นเหมือน ถ้าชโยมีประมาณ 4 เฟรมนะครับผม ต้องหมุนช้าๆนะ ไฟเข้าขออภัยนะครับผม ถ้าเราหมุนเร็วๆ ดูไม่รู้เรื่องเลยอะ <laughs> นะก็ตอนแรกเข้าใจว่ามันจะเป็นลูกกลมๆนะครับ แต่จริงๆก็คือมีความเหลี่ยมอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับผมจะเป็นแบนๆเนาะเอาไว้วางได้นะครับ แล้วก็มีส่วนแหว่งไปตรงนี้ที่จะเอาไว้ใส่กับเข็มขัดนะ เดี๋ยวเรามาดูพินกันนะครับผม พินของสีแดงเนี่ยจะอยู่ที่ขวามือสุดเลยนะครับ1จุดเท่านั้นนะ แล้วไม่รู้เหมือนกันว่ามันนับแง่งตรงกลางนี้ด้วยหรือเปล่านะครับ อันนี้จะเป็น Impact Capsem ต่อมาลูกที่2สีน้ำเงินนะครับ กับตัว Steam Capsem หมุนให้ดูปั๊บ เป็นเหมือนยิงน้ำอ่ะ ยิงกระสุนน้ำนะครับผม เกโคงะอย่างเงี้ย ไม่ใช่ใช่ไหม แล้วก็พินด้านหลังนะครับ จะเป็นอยู่ฝั่งขวาตำแหน่งที่3เนาะถ้าเป็นนับจากขวามือนะครับ1 2 3อยู่ตำแหน่งที่3นั่นเอง ต่อมากับ Recovery Capsem นะครับ สีเขียว ในรูปเนี่ยก็จะเป็นเหมือนการฟื้นฟู เห็นไหม ตามชื่อนะครับ Recovery เนาะ ด้านหลังพินนะครับ นี่อันนี้เปลี่ยนไป เป็น3อันเลย เห็นปะ เป็นฝั่งขวา3อันนะครับผมเมื่อกี้สีแดงเนี่ยจะอยู่ขวามือเนาะสีน้ำเงินจะอยู่ตำแหน่งที่3ใช่ไหมแต่ว่าพอสีเขียวปุ๊บมี3อันเลยนะครับ ก็ เผื่อมีใครไปแฮ็กไงไม่ใช่อะไรหรอก เมื่อกี้นะครับสีม่วงผมอ่านว่า Paradigm Wonder ใช่ไหมจริงๆไปฟังมาแล้วมันอ่านว่า Paradigm Wonder นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว Wonder Capsem นะครับเป็นเหมือน การขยายร่างนะเนี่ยเห็นป่ะปั๊บมันจะชัดจะเห็นเลยมีอยู่ประมาณ4เฟรมจริงๆอ่ะ1 2 3แล้วก็4ถ้าเราหมุนกับข้างมันก็จะหดลง นะดูพินสีม่วงสิ พินสีม่วงจะมีอยู่2จุดนะครับเป็น ตำแหน่งที่1ของฝั่งขวาแล้วก็ตำแหน่งที่1ของฝั่งซ้ายนั่นเองโอ้ยไม่โฟกัสเลย อ่ะนี่นะครับ หมดแล้วทั้ง4ลูกนะครับจริงๆจะมีอีก1ลูกก็คือเป็นลูกแคมเปญเดี๋ยวผม review ของแคมเปญเย่ให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับไปดูเข็มขัดกันและพระเอกของกล่องนี้ก็คือ Zeztz Driver นะครับมาแบบเรียบๆง่ายๆแต่ดูมีอะไรเหลือเกินนะครับก็สัมผัสแรกที่ผมประทับใจเลยก็คือสายนั่นเองสายเนี่ยปกติแล้วเข็มขัด rider เนี่ยจะให้มาเป็นสายพลาสติกเนาะแล้วก็เด็กโตผู้ใหญ่เล่นไม่ได้นะครับจะเด็กเล่นได้อย่างเดียวต้องไปซื้อสายเสริมมาแต่ครั้งนี้เป็นสายผ้าซึ่ง ผมลองปรับจนสุดแล้ว ผู้ใหญ่สามารถเล่นได้นะครับแต่มันอาจจะรู้สึกว่าเจ้าตัว driver มันเล็กไปนิดนึง <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะแล้วก็สามารถเอามาใส่เล่นที่เอวได้ด้วยนะครับอันเนี้ยถูกใจนะครับผมก็แล้วแต่คนแล้วกันนะว่าใครจะเอาไปเป็นเหมือนสะพายเป็นเหมือนกระเป๋าหรือจะใส่เป็นเข็มขัด ก็ได้นั่นเองนะครับอารมณ์เหมือนกระเป๋าผ้าที่เราใช้กันแหละเนาะไม่ใช่กระเป๋าผ้าที่เขาเรียกอะไรอ่ะกระเป๋าที่มันสะพายนั่นแหละ นะ ด้านหลังจะมีช่องใส่ถ่านอยู่นะครับตรงนี้เนาะหาอะไรแหลมๆจิ้มแล้วก็ใช้ถ่านเป็น 3A 3 ก้อนสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับมีปุ่มอยู่1ปุ่มด้านบนเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ถอดแคปเซมออกนั่นเองแล้วก็ปุ่มเล่น1ปุ่มนะมันจะไม่เด้งขึ้นมาจนกว่าเราจะเอาแคปเซมใส่เข้าไปนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นพลาสติกนิ่มนะครับก็ เวลาที่เราเล่นเนี่ย ไฟมันจะวิ่งวิ่งบางทีบางอันอะผมลองเล่นก็คือวิ่งจากฝั่งนี้ไปเลยฟืดฟืดคือดูดีมากคือชอบนะแล้วก็ตัวล็อกเข็มขัดดูดีเลยนะครับปกตินี่ก็คือเป็นเหมือน บล็อกเดิมๆแต่ครั้งนี้ก็เป็นเหมือนแบบเข็มขัดรถยนต์อ่ะนะเสียบเข้าไปล็อกสุดยอดชอบอันนี้คือประทับใจมากๆนะครับผม ก็เดี๋ยวเหลืออีก2ชิ้นที่ยังไม่ได้ review ในกล่องนี้ไปดูกันและของชิ้นสุดท้ายนะครับไม่ชิ้นสุดท้ายสิเป็นคู่สุดท้ายนะครับผมเป็นของแคมเปญนั่นเองนะก็จะมากับล็อตแรกนะครับผมเข้าใจแบบนั้นนะล็อตต่อไปเนี่ยอาจจะไม่มีแล้วนะครับผมก็จะมีตัวโกจิโซ Kamen Rider Zeztz นะครับแล้วก็ตัวแคปเซมโกจิโซนั่นเองดูที่ โกจิโซ Kamen Rider Zeztz ก่อนละกันนะครับผมส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้เก็บโกจิโซที่เป็นลาย Legend Rider เนาะมันฉะนั้นมันมีให้มาเนี่ยก็รู้สึกว่า ดูดี อาจจะต้องไปตามเก็บอันก่อนๆหรือเปล่า เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ด้านหน้านะก็จะมีตัว Masked Rider Zeztz ของเรานั่นเอง มีชื่อเขียนตรงนี้ด้วยนะ นี่นะครับผม กดสิ ปั๊บ อารมณ์เหมือนนี่เลย Popping Gummy แต่เปลี่ยนเป็นสีเขียวนั่นเองนะครับผม ด้านหลังไม่มีอะไร ด้านล่างก็ยังเป็นพินเหมือนเดิมนะครับ ต่อมากับแคปเซมโกจิโซนะครับผม ก็ธีมสีเดียวกับตัว Impact Capsem เลยนะ แต่ว่า Impact Capsem เนี่ยจะไม่ได้มี glitter นะครับ อันนี้มันจะมี glitter กากเพชรวิบวับวิบวับอยู่นั่นเองนะครับผม ข้างในก็ไม่มีอะไรมาก เป็นรูปโกจิโซ ขยับแขนขึ้นแขนลงแค่นั้นเองนะครับ พินของตัวนี้จะมีอยู่ 3 จุดนะครับ เป็นจุดที่ 2 ของฝั่งขวานะ แล้วก็จุดที่ 2 กับ 3 ของฝั่งซ้ายนั่นเองนะครับผม โอเค เราเอาของมาทั้งหมดแล้วนะ เดี๋ยวลองไปเล่นกับเข็มขัดจริงๆกันดีกว่านะครับป่ะผมก็ไปลดไฟลงนะครับ แล้วก็เอาไปเซตกับฐานมาแล้วนะ คือเซตยากมากนะครับผม เพื่อนๆอาจจะดูมันแปลกๆหน่อยเนาะ แต่ว่าคือผมลองเล่นและให้มันเห็นไฟทั้งเส้นนะ ก็โอเคได้อยู่เนาะ ก็คือ ตัวเข็มขัดอะมีลูกเล่นอยู่ประมาณ 4 แบบนะครับ ที่ผมลองแกะได้เนาะ ก็คือแบบที่1นะครับ เป็นรูปแบบการแปลงร่าง เป็นร่างฟอร์มต่างๆนะครับผม แบบที่2เนี่ยเป็น ในคู่มือมันเขียนว่า power move นะ ส่วนใน Wiki Fandom ที่ผมหาข้อมูลเนี่ย มันจะเขียนว่าเป็น ability นะครับ ส่วนที่3 หมวดที่3เนี่ยจะเป็นการใช้ท่าไม้ตายนะครับ โดยการกดปุ่มนี้ 3 ครั้ง นะครับ หมวดที่4ก็กดปุ่มนี้ 4 ครั้งก็เป็นท่าไม้ตายอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับ
Impact! Over Punish! Dash! Stream! Metal! Metal! Good morning, rider! Stream! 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 Punish! Dash! Stream! Over Punish! Dash! Recovery! Metal! Metal! Good morning, rider! Dance, dance, dance! Recovery! Recovery!
Recover. Vanish! Set, set, set! Recover. Over. Vanish! Set, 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 set! Wonder. Let's metal. Let's metal. Good morning. Rider. Set, set, set. Wonder. Wonder. Vanish! Set, set, set! Wonder. Over. Vanish! Set, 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 set!
ごちそう。ごちそう。
ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการ review DX Zeztz Driver 4 Form Change Set นั่นเองนะครับผมเข็มขัดแปลงร่างของ Kamen Rider คนใหม่ล่าสุดนั่นเองสำหรับผมนะครับที่ได้เล่นในเจ้านี้แล้วนะรู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆนะผมได้มาในราคาประมาณ 1,400 บวกๆนะครับผมก็จริงๆราคาเต็มเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,600 บวกๆนะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ นะในตะกร้าตรงนี้นะจิ้มซื้อตรงนี้ได้นะครับหรือจะลงไปดูที่ช่อง description ก็ได้นะครับผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะถ้าซื้อผ่านลิงก์ผมนะผมก็จะได้ค่าขนมมาไปดูในการนำช่องนี้ต่อด้วยนะครับผมโอเคกลับมา ก็บอกเลยว่าเซตนี้เซตกลางเนี่ยคุ้มค่าแล้วนะเดี๋ยวผมจะมี review อีกนะครับเป็นแคปเซมอีก น่าจะ2ลูกมั้งแต่เดี๋ยวรอดูก่อนว่าคลิปนี้มี มีคนดูเยอะไหมนะคุ้มค่ากับการซื้อมา review หรือเปล่านะครับผมยังไงก็ฝากกันด้วยถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆของคุณได้ดูนะครับหรือถ้าชอบของเล่นนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Thisisatoy เอาไว้นะผมมีของเล่นมา review ให้ดูเรื่อยๆอยู่แล้วครับวันนี้ไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ